สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ฟาบริโซ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังยืนยันแล้วว่าเลสเตอร์ซิตี้กำลังใกล้จะปิดดีลกับออสตัน เอดูอาและบูบาการี ซูมาเร่สองผู้เล่นชาวฝรั่งเศสในเร็ววันนี้ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์กำลังจะได้หวนกลับร่วมงานกับเอดูอาร์กองหน้าที่เขาเป็นคนเซ็นสัญญาให้ย้ายเข้ามาที่เซลติกจากตูลูสในปี 2017 เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในแดนหน้าร่วมกับเจมี่ วาร์ดี้ อิเฮนาโชและอโยเซ่ เปเรส เหยี่ยวข่าวชาวอิตาลีรายงานว่าในส่วนของกองหน้าวัย 23 ปีนั้น ทุกอย่างยังคงอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาแต่ดูเหมือนว่าจะมีความคืบหน้ามากเลยทีเดียว ขณะที่ดีลของซูมาเร่มิดฟิลด์จากลิวแชมป์ลีกฝรั่งเศสนั้น เขาเปิดเผยว่าทุกอย่างลุล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยและอาจจะมีการเปิดตัวภายในวันนี้คาดกันว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 23 ล้านยูโร นักเตะวัย 22 ปีเช่นเดียวกับเอดูอาร์เคยเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในกลุ่มอายุต่างๆโดยเอดูอาร์ยิงไป 74 ประตูจากการเล่น 139 นัดให้กับเซลติก โจนาธาน มอร์แกนผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงเผยการที่ทัพจิ้งจอกสาวไม่ได้เป็นทีมเต็งในช่วงต้นฤดูกาลทำให้ทีมลงเล่นได้ไร้ความกดดันและนั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์ FA Women's Super League เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรในฤดูกาลที่ผ่านมา ย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูกาลพวกเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะเลื่อนชั้นให้ได้ เราคุยกันเงียบๆเราไม่ต้องการไปบอกในที่สาธารณะถึงความตั้งใจของเรา พวกเราต้องการทำตามเป้าหมายของเราโดยไม่ถูกจับตามองมากนัก แรกๆผู้คนไม่ค่อยให้เครดิตพวกเราเท่าไหร่แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเราก็ทำให้พวกเขาเห็นว่าเราสามารถเป็นแชมป์ได้และส่วนตัวผมพอใจกับสถานการณ์แบบนี้ ลิเวอร์พูลเป็นทีมใหญ่ที่ได้รับการจับตามองเราทำได้แค่เสมอใน2เกมแรกในช่วง3นัด จากนั้นเราก็คว้าชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลได้ ผมคิดว่าหลายคนมองว่าเป็นแค่ความบังเอิญที่เราเอาชนะลิเวอร์พูลได้แต่จากมุมมองของพวกเราประเมินไว้แล้วว่าพวกเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดี แม้กระทั่งในช่วงคริสต์มาสเมื่อเราเป็นจ่าฝูงผู้คนก็ยังคิดว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์ได้ในปีนี้ ดังนั้นผมจึงบอกลูกทีมว่านั่นเป็นสิ่งดีสำหรับเราไม่มีใครมาคอยกดดันเราพวกเราสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และเมื่อความสนใจไปอยู่กับทีมอื่นมันจะช่วยให้เรารับมือกับความกดดันได้ดีกว่าทีมที่ถูกให้ความสนใจตั้งแต่วันแรก อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์ได้นั่นคือการที่เราย้ายสนามฝึกซ้อมไปที่บีเวอร์ไรท์นั่นช่วยให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นที่สำคัญที่สุดมันเป็นโอกาสที่ดีของพวกเราทุกคนด้วย มอร์แกนกล่าวทิ้งท้าย สตีฟ วอลและแมตต์ เอเลียต สองตำนานนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ร่วมกิจกรรมกับสภาเมืองเลสเตอร์และโรงผลิตอาหารแซมเบิร์ตบราเธอร์เพื่อทำอาหารมื้อกลางวันให้กับเด็กๆ วอล เอเลียตและฟิตเบิร์กฟ็อกได้ทำการแจกจ่ายวัตถุดิบในการประกอบอาหารให้กับเด็กๆกว่า 14,000 คนในช่วงปิดเทอมเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีและเสริมสร้างสุขอนามัยในการกินที่ดีให้กับเด็กๆทั่วประเทศ โครงการดังกล่าวยังมีการจัดฝึกอบรมกีฬาบาสเกตบอลให้กับเด็กๆโดยวอลและเอเลียตได้ไปร่วมดูแลเด็กๆพร้อมโค้ชบาสเกตบอลจากทีมเลสเตอร์ไรเดอร์แชมป์สหราชอาณาจักร 5 สมัย แน่นอนว่ามีการแจกจ่ายวัตถุดิบในการประกอบอาหารให้กับเด็กๆไปทำอาหารต่อที่บ้านอีกด้วย เอเลียตกล่าวว่า ผมสนุกมากกับการได้มาร่วมกิจกรรมทั้งฟุตบอลและบาสเกตบอลทำให้ผมเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ผมและวอลรวมถึงฟิตเบิร์กไปร่วมกลุ่มกับเด็กๆเพื่อเสริมสร้างร่างกายที่แข็งแรงแน่นอนคุณจะได้เห็นว่าเด็กๆจะได้เริ่มต้นการออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่ถูกต้องจากนั้นผลลัพธ์ดีๆก็จะตามมา แน่นอนพวกเราได้รับมอบวัตถุดิบในการประกอบอาหารให้กับเด็กๆไปด้วย โดยบรรจุให้พวกเขานำกลับบ้านอย่างดีเด็กๆมีช่วงเวลาที่มีความสุขแต่ในขณะเดียวกันก็ได้ออกกำลังกายและพบเพื่อนใหม่นั่นทำให้พวกเขาได้ทั้งเพื่อนและสุขภาพที่แข็งแรงในเวลาเดียวกัน เชลซีเปิดการเจรจากับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อคว้าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์แล้วแม้การเซ็นสัญญาในซัมเมอร์นี้จะเป็นเรื่องที่ยากก็ตามที เชลซีวางแผนเสริมกองหน้าในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ให้กับโทมัส ทูเคิลสร้างทีมใหม่ในฤดูกาลหน้าโดยมีชื่อของฮาแลนด์เป็นหนึ่งในเป้าหมายแม้ต้นสังกัดจะไม่อยากปล่อยตัวก็ตาม ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าดอร์ทมุนด์ตั้งราคาฮาแลนด์เอาไว้ที่200ล้านยูโรสำหรับทีมที่ต้องการเซ็นสัญญาในซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าค่าฉีกสัญญาของศูนย์หน้านอร์เวย์เพียง75ล้านยูโรจะมีผลบังคับใช้ในช่วงตลาดซื้อขายกลางปี 2022 แต่ถึงกระนั้นเชลซีไม่อาจรอให้ถึงปีหน้า จึงจัดการเจรจาเบื้องต้นกับดอร์ทมุนด์แม้จะไม่มีการเปิดเผยเรื่องตัวเลขข้อเสนอที่จะส่งไปให้พิจารณาแต่มีข่าวว่าทามี่ อับราฮัมจะถูกใส่ในข้อเสนอให้ทีมดังบุนเดสลีกาซึ่งค่าตัวของกองหน้าเด็กปั้นสิงโตน้ำเงินครามตั้งเอาไว้ที่40ล้านปอนด์ สำหรับฮาแลนด์เป็นศูนย์หน้าเนื้อหอมที่ยิงระเบิดตั้งแต่อยู่กับเรดบูลซาบวกในลีกออสเตรียแล้วและยิ่งเนื้อหอมหนักขึ้นหลังย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ฤดูกาลที่ผ่านมาซัดไป41ประตูจาก41นัดรวมทุกรายการและครึ่งหลังของซีซั่นเจ้าตัวยิงไป16ประตูจาก18เกม เหลือเพียง3วัน ศึกยูโร 2020 ก็จะเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ขึ้นแล้ว เรามาติดตามสถิติที่น่าสนใจในฟุตบอลยูโรที่กำลังจะถูกทำลายในการแข่งขันครั้งนี้จากนักเตะที่ชื่อว่าคริสเตียโน โรนัลโด โรนัลโดพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร 2016 มาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโปรตุเกส และยูโรครั้งนี้ก็มีหลายสถิติที่ท้าทายความสามารถของโรนัลโดในการจารึกชื่อให้เป็นเจ้าของสถิติเพียงหนึ่งเดียว เริ่มจากอันแรก โรนัลโดที่ประเดิมสนามในยูโรครั้งแรกเมื่อปี 2004 เป็นเจ้าของสถิติลงเล่นในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายมากที่สุด 21 นัด นับตั้งแต่ยูโร 2004 ถึง 2016 เหนืออันดับ 2 อย่างบาสเตียน ชวายสไตเกอร์จากเยอรมันที่ทำไว้ 18 นัด และเจลูจิ บุฟฟอนจากอิตาลี 17 นัด นั่นหมายความว่าโรนัลโดจะทำสถิติหนีห่างอันดับ 2 และ 3 ออกไปอีก และเป็นเจ้าของสถิติการลงสนามในยูโรรอบสุดท้ายสูงสุดอย่างน้อยก็อีกหนึ่งสมัย นอกจากนี้หากนับการลงสนามแบบทัวร์นาเมนต์ โรนัลโดเข้าร่วมฟุตบอลยูโรไปแล้ว 4 สมัยในปี 2004 2008 2012 และ 2016 ซึ่งหากโรนัลโดได้ลงสนามในครั้งนี้ จะทำให้เขาลงสนามในรอบสุดท้าย 5 สมัย และครองสถิตินี้แบบเดี่ยวๆทันที เพราะอีก 16 นักเตะที่ลงสนามในรอบสุดท้าย 4 สมัยไม่ได้ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายครั้งนี้ด้วย โรนัลโดยังครองสถิตินักเตะที่ทำประตูได้มากที่สุดในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายร่วมกับมิเชล พลาตินีที่ 9 ประตู และโรนัลโดเองก็ต้องการเพียง 1 ประตูเพื่อจารึกว่าเขาเป็นนักเตะที่ทำประตูในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายมากที่สุดตลอดกาล นอกจากนี้โรนัลโดจะทำสถิติเป็นนักเตะที่ทำประตูในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายครบ 5 สมัยเป็นคนแรกอีกด้วย โหดทุกชุด 2-5 แผนเด็ดอังกฤษลุยศึกยูโร 2020 ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2020 กำลังจะระเบิดศึกขึ้นในวันที่ 11 มิถุนาถึง 11 กรกฎาคมนี้ หลังจากเลื่อนมาจากปีที่แล้ว เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของไวรัสโควิด -19 แน่นอนว่าศึกยูโรในครั้งนี้ทีมชาติอังกฤษเป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมาก หลังจากพวกเขาถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ร่วมกับทีมชาติฝรั่งเศส หากดูจากขุนพลที่เกเรต เซาเกตเรียกมานั้น ขุนพลทรีไลออนชุดนี้เต็มไปด้วยสตาร์ดังแทบทุกตำแหน่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่ากุนซือวัย 50 ปีจะมีการจัดทัพ 11 ตัวจริงอย่างไร โดยที่เดอะซันสื่อจากอังกฤษได้มีการคาดการณ์ 5 แผนที่มีโอกาสเกิดขึ้นเอาไว้ดังนี้ แผนที่ 1 สำหรับแผนที่ถูกคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแผนหลักที่เกเรต เซาเกตจะเลือกใช้งานนั่นก็คือระบบ 4-2-3-1 หลังจากที่เขาเลือกใช้แผนนี้ในการเล่นเกมกระชับมิตรตลอด 2 นัดที่ผ่านมา ที่เอาชนะออสเตรีย 1-0 และชนะโรมาเนีย 1-0 เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกยูโร เริ่มตั้งแต่แผงแบ็กโฟร์นั้นจะใช้เบนชินเวลและรีดเจมส์สองแข้งจากเชลซียืนแบ็กทั้งสองฝั่ง โดยมีแฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับจอห์นสโตนในตำแหน่งเซนเตอร์ ขณะที่แดนกลางนั้นใช้จอร์แดนแฮร์ริสันยืนคุมเกมรับร่วมกับดิแคนไรท์ส่วนแนวรุกใช้แจ็คกิลีดเมสันเมาส์และเจดอนซานโชโดยมีแฮร์รี่เคนยืนเป็นหัวหอกตัวเป้า แผนที่ 2 แผนนี้จะยังมาในระบบ 4-2-3-1 แต่จะมีการปรับ 11 ตัวจริงบางตำแหน่ง โดยแบ็กโฟร์นั้นเลือกใช้ลุคชอและคลายวอลเกอร์เป็นแบ็กทั้งสองฝั่ง ส่วนคู่เซนเตอร์ใช้เบนไวท์จับคู่กับจอห์นสโตน หากกรณีที่แฮร์รี่แม็กควายยังไม่ฟิตพอ จากอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาลกับแมนยูไนเต็ด ขณะที่แดนกลางส่งจูดเบลลิงแฮมจับคู่กับเควินฟิลิป ส่วนแนวรุกใช้มาคารัดฟอร์ดกับลาฮีมสเตอร์ลิงยืนทำเกมริมเส้นทั้งสองฝั่ง โดยมีฟิลโฟเดนคอยบัญชาเกมรุกอยู่ด้านหลัง แฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าตัวเป้า แผนที่ 3 ขณะที่แผนนี้มาในระบบ 4-3-3 ที่จะมีการเน้นเกมรุกมากขึ้น โดยแผงแบ็กโฟนั้นเลือกใช้เคเลนทิปเปียเป็นแบ็กขวา ยืนเป็นแผงแบ็กโฟร่วมกับจอห์นสโตน แฮร์รี่แม็กควายและเบนชินเวล คำมันที่แดนกลาง 3 คนจะมีจอร์แดนแฮร์ริสันยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเพียงคนเดียว โดยมีเมสันเมาส์และฟิลโฟเดนคอยปั้นเกมรุกสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างแจ็คกิลีดมาคารัตฟอร์ดและแฮร์รี่เคน แผนที่ 4 สืบเนื่องจากในทีมชุดนี้ที่แกเรตเบลเลือกมานั้นเต็มไปด้วยผู้เล่นกองหลังชื่อดังหลายคนทำให้การปรับมาใช้ระบบหลัง 3 เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว โดยจะส่งทารอนมิง แฮร์รี่แม็กควายและคลายวอลเกอร์เป็น 3 เซนเตอร์ ส่วนวิงแบ็กทั้งสองนั้นเลือกใช้ลุคชอกับรีซเจมส์คอยสนับสนุนเกมรุก ส่วน 3 แดนกลางมีแจ็คเกลีดคาวินฟิลิปและจูดเบลลิงแฮม โดยมีเจดอนซานโชและแฮร์รี่เคนเป็น 2 กองหน้า แผนที่ 5 ในขณะที่ระบบหลัง 3 อีกหนึ่งแผนนั้นจะมาในระบบ 3-4-3 เริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูเปลี่ยนมาเป็นดีนแฮร์ริสัน ส่วน 3 เซนเตอร์ใช้เบนไวท์โคโนโคดี้และคลายวอลเกอร์ ส่วนแดนหลังใช้บุคโยซาก้าและเคเลนทิปเปีย ยืนเป็นวิงแบ็กทั้งสองฝั่ง โดยมีจอร์แดนแฮร์ริสันและดิแคนไรท์จับคู่ในแดนกลาง ขณะที่เกมรุกมีแจ็คกิลีดและราฮีมสเตอร์ลิงคอยสนับสนุนแฮร์รี่เคนที่เป็นกองหน้าตัวเป้า